สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์ ครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามา รับชมแนวทางนะครับ ครับก็มาดูผลออกกันก่อนเนาะก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับสำหรับฮานอยนะครับก็มีพิเศษปกติ vip นะครับ แนวทางนะครับก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่น จากศูนย์ถึงเก้าคัดให้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูฮานอยพิเศษเนาะฮานอยพิเศษ ผลออก หกศูนย์ศูนย์สี่เก้า กับหกศูนย์ศูนย์สี่เก้า ก็ถือว่าเข้าที่เลขสี่เลยเนาะ ครับ ชุดวินก็มีเลขสี่มีเลขศูนย์แต่ว่ามันไม่เข้าคู่กัน ก็ไปไม่ถึงฝันนะครับจับให้สองชุด สี่หนึ่งสี่แปดออกสี่เก้านะครับ ก็เข้าสี่วิ่งลูดตัวเน้นนะครับ เข้าชุดนี้นะครับสี่เก้า ครับต่อที่ฮานอยปกติ ฮานอยปกติผลออก หนึ่งหนึ่งหก ห้าศูนย์ หนึ่งหนึ่งหก ห้าศูนย์ ครับก็ เข้าที่หกนะครับ ชุดวินก็มีหกกับห้าเนาะแต่ไม่เข้าคู่นะครับ เข้าหกวิ่งโลดนะครับเข้าตำแหน่งนี้นะครับหกหนึ่งหนึ่งหกเจาะให้หกสองมาหกหนึ่งนะครับ หนีอย่างละแต้มสังเกตดูได้ อันนี้สี่แปดออกสี่เก้าอันนี้ให้หกสองออกหกหนึ่งหนึ่งหก ครับต่อที่ vip นะครับ vip ผลออก หนึ่งเก้าเจ็ด แปดสาม ก็ถือว่าเข้าเก้านะครับ ก็มีเก้ามีหนึ่งนะครับในชุดวินแต่ว่า ไม่เข้าคู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็เข้าเก้าวิ่งโลดเนาะนะครับ เจาะไอทีเก้าสองกับเก้าห้านะครับหนีไปเก้าเจ็ด แล้วก็มาดูแต้มรวมนะครับวันนี้ใครนำไปวิ่งไปโลดฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาด ก็ถือว่ามาทั้งสองแนวทางเลยเนาะนะครับแต่ว่ามาที่เลขหนึ่งนะครับทั้งกิจและกา เรามาดูสามน้อยนะครับพิเศษปกติ vip นะครับสามน้อยก็ มีไหมครับสี่กับหนึ่ง ก็เข้าที่สี่ ครับมีแต้มรวมนะครับเข้าสี่วิ่งรูดนะครับออกสี่เก้า ส่วนฮานอยปกติ ก็เข้าที่เลขหนึ่งตัวเน้นนะครับ ก็เข้าที่หนึ่งหกหกหนึ่ง ส่วน vip vip มีไหม หนึ่งกับสี่ ก็มีเลขหนึ่งนะครับแต่ว่าเข้าวิ่งอย่างเดียว เข้าวิ่ง ก็ถือว่าวิ่งโลดเข้าหมดเลยเนาะนะครับพิเศษปกติ ฮานอยเฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกตินะครับก็มันหลุดแค่ vip ตัวเดียวนะครับ รอบ vip นะครับแต่ก็อย่างน้อยก็มาเลขวิ่งเนาะ แต้มรวมนะครับแต้มรวม ส่วนเด่นในรอบเข้าหมดนะครับสี่หกเก้านะครับตัวเน้นด้วยนะครับ เรามาดู ชุดวีเลขเบิ้ลเลขเบิ้ลก็เข้าที่ศูนย์ศูนย์เนาะ เข้าที่ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ก็ตัวนี้นะครับพิเศษ เลขเบิ้ล เรามาดูชุดวินพิเศษนะครับพิเศษก็เข้าไหมครับมีไหมสี่สี่เก้าศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์เข้าไปในที่เลขเบิ้ลนะครับ ส่วนในวินมีสี่เก้าเนาะพิเศษ ส่วนฮานอยปกติ หนึ่งหนึ่งหกห้าศูนย์ ไม่เข้าเนาะมีหกมีห้าแต่ไม่มีเลขศูนย์กับเลขหนึ่งเลขหนึ่งผมไม่ได้เติมเข้าไปนะครับเพราะว่าเลขมันเยอะ แต่แต่ว่าผมตัดห้าใส่หนึ่งเข้าไปก็ไม่ได้ลุ้นเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมใส่ผิดตัว ลองดู vip vip เข้าไหมเก้าเจ็ดแปดสาม ก็ไม่เข้าเนาะก็เข้าพิเศษอย่างเดียวนะครับชุดเดียว ชุดวิน ครับ ครับก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางนะครับในวันที่สิบห้า แนวทางฮานอย มาดูฮานอยพิเศษกันก่อน วันนี้ ฮานอยพิเศษวันนี้ชุดวิน สี่หก สามศูนย์หนึ่ง เลขเด่น เลขสี่กับเลขหก เน้นในที่เลขหกนะครับ เจาะให้สองชุดนะครับ สี่หนึ่ง กับสามหก สามตัวจับให้ที่ สี่สี่หนึ่ง ใครจะเอาสามตัวไปตัดเล่นก็ได้เนาะ ตัวที่เน้นให้ก็คือสี่หนึ่ง ก็เน้นในที่ เน้นในที่เลขหกนะครับใครชอบเลขสี่จับที่เลขสี่ ชุดหกก็มีสามหกนะครับบางทีสามตัวกับสองตัวมันอาจจะไม่ตรงกันก็ได้เนาะ เพราะว่า มันอาจจะไปล่างสามตัวอาจจะไปบนนะครับ ครับไปกันต่อที่ฮานอยปกติ จุดวินวันนี้ได้เลข ห้าเจ็ด สี่ ศูนย์สาม เลขเด่น <coughs> ให้ห้ากับเจ็ด เน้นในที่เลขห้า เจาะให้ที่ ห้าสี่ แล้วก็ห้าศูนย์ สามตัวจับให้ที่ สี่ห้าศูนย์ ใครชอบเลขเจ็ดจับที่เลขเจ็ดนะครับหรือว่าใครจะวินเอาก็ได้เนาะ ยึดเลขเด่นเป็นหลักก็ได้หกชุดนะครับก็ห้าก็ห้าเจ็ดห้าสี่ห้าศูนย์ห้าสาม ส่วนเจ็ดก็ เจ็ดสี่เจ็ดศูนย์เจ็ดสามนะครับก็อย่าลืมเลขเด่นมาด้วยกันด้วยนะครับ ครับต่อที่ vip ครับชุดวินวันนี้ได้เลข หนึ่งเจ็ด สี่ สามหก เลขเด่น เลขหนึ่งกับเลขเจ็ด กับเลขหนึ่งกับเลขเจ็ด ก็เจาะไอสองชุดนะครับจะมีหนึ่งสี่ แล้วก็เจ็ดสี่สี่เจ็ด สามตัวจับให้ที่ เจ็ดสี่เจ็ด เน้นในที่เลขเจ็ดนะครับ ใครชอบเลขหนึ่งก็จับที่เลขหนึ่ง เจ็ดสี่เจ็ดก็ระวังเจ็ดหนึ่งสี่นะครับ ตัวชุดหนึ่ง เรามาดูแต้มรวม แต้มรวมสามหน่วยนะครับอันนี้ผมให้รูด เลขสามกับเลขหก ก็เน้นในที่เลขสามนะครับ ส่วนเลขเบิ้ลก็สามสาม หกหก ชุดวินนะครับก็เอาเลขเด่นทั้งสามแนวทางมารวมกันเนาะพิเศษได้สี่หก ปกติห้าเจ็ด vip หนึ่งเจ็ด เจ็ดมีแล้วเนาะ สามหกเอามาเลขสาม ก็จะได้สี่หกห้าเจ็ดหนึ่งสามนะครับหกตัว ตัวเลขบางทีท่านอาจจะมองว่ามันเยอะนะครับมันไม่ได้เยอะหรอกเนาะแต่ว่า มันตั้งสามแนวทางนะครับ เลขหกตัว ครับก็ตามนี้เนาะใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดี ในวันที่ สิบห้าเดือนแปดพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ